สวัสดีครับ
อือฮึ
วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่องการจองที่พักแบบแคมป์นะครับ โดยที่มาของปัญหานะครับ หนึ่ง ไม่มีที่นอน การไปจองเอาหน้างานอาจจะเจอที่พักที่เต็มแล้ว หรือมีแต่ห้องแบบที่ไม่ต้องการ เพราะห้องพักส่วนมากถูกจองล่วงหน้าไปหมดแล้ว สอง ถ้าอยากมีที่นอนก็ต้องจำใจจ่าย ในกรณีที่ที่พักอื่นถูกจองเต็มหมด เหลือที่นี่แค่ที่เดียว แถมยังเหลือห้องแบบที่ไม่ต้องการ แต่ก็จนปัญญาจะหา ก็ต้องจำใจจ่าย สาม เสียเวลา ทั้งการเดินเทียบแบบที่ต้องการ และเทียบราคา เราอาจจะต้องเดินเข้าที่นี่ออกที่นั่น จุดประสงค์นะครับ หนึ่ง ป้องกันความเสี่ยง เพราะยังไงเราก็มีที่พักแน่นอน หมดกังวลเรื่องที่พักเต็ม สอง เลือกสถานที่ เลือกห้อง และเลือกรูปแบบได้ตามที่สบายใจ อย่างน้อยก็ยังมีรีวิวให้เราอ่าน สาม วางแผนเที่ยวได้สะดวกขึ้น จะมีแผนการเดินทางที่ชัดเจนว่า วันนี้เที่ยวที่นี่นอนที่นี่ พรุ่งนี้ไปเที่ยวอีกที่ก็ไปนอนที่นั่น ไม่ต้องเสี่ยงหาที่พักเอาดาบหน้า สี่ เวลายืดหยุ่น ที่พักส่วนมากจะกำหนดเวลาเช็คอินไว้ เราก็จะรู้ว่าต้องไปเช็คอินเวลาไหน รวมถึงที่พักบางที่สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบได้ว่าเราจะไปถึงเวลาไหน ต้องทำอย่างไรบ้างถ้าไปถึงก่อนเวลา อย่างน้อยก็สามารถฝากกระเป๋าสัมภาระไว้ที่ที่พักได้
ครับ โครงสร้างของระบบ เอ็ม วี ซี นะครับ หนึ่ง โมเดล จัดการข้อมูลผู้ใช้ที่พัก การจอง และการรีวิวครับ สอง View หน้าจอ ยู ไอ ของผู้ใช้ สาม Controller ประสานข้อมูลระหว่างโมเดลและ View ผู้ใช้งานระบบนะครับ หนึ่ง ผู้ใช้งานทั่วไป การจองที่พักแบบแคมป์ ดูรายละเอียดสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก รีวิวให้คะแนนหลังจากหลังจากพัก ยกเลิกหรือแก้ไขการจอง จัดการบัญชีผู้ใช้ โปรไฟล์ รหัสผ่าน สอง เจ้าของสถานที่ผู้ดูแลแคมป์ ลงทะเบียนลงทะเบียนสถานที่แคมป์ จัดการข้อมูลที่พัก รายละเอียด ราคา ดูการจองจากลูกค้า ตอบกลับรีวิว และติดต่อกับลูกค้าครับ
ในส่วนของการใช้งานระบบนะครับ พอเราเข้าที่หน้าเว็บเราก็จะมาที่หน้า Home นะครับ หน้า Home ของเราก็จะมีที่พักให้เลือกนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะจองที่พักนะครับ เราต้องการเข้าสู่ระบบก่อนครับ อ่ะพอได้หน้านี้มานะครับ หากยังไม่มีบัญชีนะครับ เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนครับ นี่นะครับ พอเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว เราก็กลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เราก็ใส่ชื่อและรหัสผ่านไว้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ อ่า พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว เราก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่หน้าหลักครับ อ่า อย่างวันนี้ผมจะไปเขาใหญ่นะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยครับ ในสถานที่ที่เราสนใจ อ่า พอเราค้นหาก็จะมีที่พักให้เราเลือกนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดและราคาได้นะครับ อ่า อย่างวันนี้ผมก็จะไปพักที่นี่นะครับ อ่า เราคลิกจองเลย หลังจากนั้นพอขึ้นมาครับ ก็จะขึ้นชื่อที่พักแล้วก็จำนวนผู้เข้าพัก อย่างวันนี้เราไปกันห้าคนนะครับ แล้วก็ใส่ห้าเลยครับ มันก็จะขึ้นห้องสำหรับห้าคนนะครับ แล้วก็ราคาที่เราต้องชำระ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ซึ่งเรามีสองวิธี หนึ่ง โอนผ่านบัญชีธนาคาร สอง สแกน คิว อาร์ พร้อมเพย์ หลังจากที่เราได้ คิว อาร์ มาชำระเงินเรียบร้อยนะครับ เราก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ อ่ะ พอเราชำระเงินเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินมานะครับ ก็จะมีชื่อ ชื่อผู้จองที่พัก เอ่อ ประเภทห้อง จำนวนผู้เข้าพัก แล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ เอ่อ ตัวใบเสร็จตัวนี้นะครับ ในเว็บของเราบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ เราสามารถดูได้เลยครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นใบเสร็จ อ่ะ หลังจากที่เราจองเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับสู่หน้าหลักครับ คราวนี้เราก็จะไปดูที่ที่เราจองไว้นะครับ เราก็กดไปที่โปรไฟล์ แล้วก็ดูแดชบอร์ด มันก็จะขึ้นชื่อที่พักที่เราจองไว้นะครับ พร้อมใบเสร็จ อ่ะ เราก็จะได้ใบเสร็จตัวนี้มานะครับ เราสามารถเอาหลักฐานการจองตัวเนี้ย ไปยื่นที่ที่พักที่เราจองไว้ได้นะครับ อ่ะ หลังจากนี้ผมก็จะพาไปดูฟังก์ชันเพิ่มเติมของตัวเว็บนะครับ แล้วก็คลิกไปที่หน้าหลักได้เลยครับ อ่ะตัวเว็บของเราก็จะมีโหมดนะครับ เป็น Light Mode แล้วก็ Dark Mode อ่ะนี่ครับ แล้วฟังก์ชันต่อไปก็เป็นฟังก์ชันรีวิวนะครับ เราก็คลิกไปที่ดูคะแนนรีวิวได้เลยครับ เราสามารถเลือกที่ที่เราจะดูรีวิวได้ครับ แล้วก็คลิกไป แล้วเราก็เลย อย่างเมื่อกี้เราไปที่นี่ใช่ไหมครับ เราก็ดูรีวิวได้ครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็สามารถเขียนรีวิวได้ด้วยครับ อ่ะเราวันนี้เราก็จะเขียนรีวิวนะครับ อ่ะเราก็จะให้ดาว แล้วก็ส่งรีวิวครับ แล้วรีวิวของเราก็จะเด้งมานะครับ อ่าว่าดีมาก อ่ะส่วนฟังก์ชันต่อไปนะครับ เป็นฟังก์ชัน แก้แจ้งปัญหาครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันไว้ติดต่อแอดมินนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการแจ้งปัญหา ก็จะมีชื่อ อีเมลตอบกลับ หัวเรื่อง แล้วก็รายละเอียดปัญหานะครับ เราก็ส่งข้อความไปครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับ อ่ะ ขอจบการรีวิวการใช้งานระบบเพียงเท่านี้ครับ
ในส่วนของผู้จัดทำนะครับ ก็จะมีตามนี้ครับ
ครับ กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ